ไมมมหนอะไรอ้อยเจ็บไหมต้องกระจับาอย่าพึ่งกิ้งก้อยจับไว้ก่อนกล้าจับกิ้งก่าไหมกิ้งก่าอ้าปากมาดูดิอย่าพึ่งจับจับปากมันไหมอ้ยกูเราไปเล่น นจับตนเวยีนันมันตอกโมันจับไหวอมันจับัมันกัดอยู่เหรอมันกัดอยู่มัมั้ัดงดึย่าอยมันมีฟันไหมมีครัคมันเป็นฟันไม่ไม่กล้าจับอย่เฉยกลูกมันไม่หรันจับยังไงมันมันมืนเลื่อยอ่ะครัู

เอาไม่งั้นครูไม่ช่วยนะตาหลับตาก่อนหลับตาอาับตาอย่าอ้าปาก๋ยวมันจะเข้าปากหลับไปมืออยมือทีเนี้เราไ้จับห่างมันไว้ลุกไปเลย ม่ไอ้ที่มันคือมันไปบีบมันยับเลยโอ้ยหลยะไอ้เก่าโอ้โหแซ่บหลายไหนยังไม่ให้ได้เลยลอยเยเยขึ้นเลยดูลูวันมาเด้อกันไปจับมันไว้อิ่งกินมันปยตั้งนานแล้วอ่ะจริงอ่ะจริงมันอยากออกเลยมันกัวดินแล้วมันจะเจียบันกัว โอ้ที่งโอ้โหแซ่บหลายลูกไหนไหนไปมะม่วงไม่เห็นออกสกายเลยให้เก็บไปเฮ้เหตุการณ์เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นนะลูกเกดอ้าวแล้วทาไมไปกัดได้อะไเลี้ยงไม่ดีหรอหรือว่าไงเอามาโชว์เพื่อนหรอเอามากอะไว้ที่เสื้อแล้วโชว์เพื่อนเหรอคือว่ามันหิวมากก็เลยจะกินตรงนี้เข้าไปไหนดูบาดแทซิออ แล้วมีแผลไหมะหลังจากนี้จะกลัวกิ้งก่าไหมกลัวครับโอ้แล้วจะไปจับอีกไหมไม่ครับออโอเคเอ่ะสังนิ้วนายสังนิ้วสู้ๆโอเค